สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ อากาศหนาวๆหน่อยนะคะ เรามาพูดถึงความทุกข์กันดีไหมคะ ทุกคนเกิดมาในโลกมนุษย์นี้ก็ต้องย่อมมีความทุกข์ใช่ไหมคะ พระเจ้าตรัสไว้ว่าความทุกข์ที่สุดในโลก มีอะไรมาฟังกันค่ะ ก็ครั้นที่สมัยที่ อ่า นายเลี้ยงควนายเลี้ยงโคนะคะ เลี้ยงวัวนะคะ แต่ว่าเขาเกิดทำวัวหายอะค่ะ แล้วก็ทั้งหิวทั้งหาวัวก็ไม่เจอ ก็เลยเดินไปไปเห็นพระพุทธเจ้า ท่านกำลังตรัสเทศนากับลูกศิษย์ของท่านอยู่นะคะ อยู่ในร่มไม้นะคะ เออนายเลี้ยงวัวคนนี้ก็ เหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งหิวอะค่ะ ก็เลยไปนั่งฟัง นั่งฟังพระพุทธองค์เนี่ยตรัสเทศนานะคะ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสกับลูกศิษย์ท่านว่า มีอะไรใน โรงครัวเราพอที่จะให้ ให้เขากินได้ไหม หาให้เขากินก่อนเขาถึงจะมีสมาธิ รับฟังฟังเทศฟังธรรมอะไรประมาณนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ความหิวเป็นทุกข์ที่สุดในโลก ก็มีหลายอย่างนะนกแก้วคิดว่าความทุกข์ที่มันเกิดจากความทุกข์ ความทุกข์เกิดจากการอยาก ปล่อยหนักปล่อยเบาปวดห้องน้ำเนี่ยทุกข์ไหมคะ เวลาที่เราไปที่แบบที่ฉุกเฉินแล้วไม่มี ห้องน้ำห้องอะไรแล้วเวลาคับขันนะนกแก้วว่านี่ก็ความทุกข์ที่สุดในโลกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความทุกข์ ความทุกข์อันใดก็ไม่เท่าความทุกข์ที่ว่าเป็นหนี้นะคะ การเป็นหนี้เป็นเป็นทุกข์ที่สุดในโลกก็เหมือนกันค่ะ เป็นทุกข์ที่สุดเหมือนกันค่ะ เป็นหนี้ตื่นเช้ามา ไม่เจอเจ้าหนี้ทวงตังค์แล้วเราก็เป็นทุกข์ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ความทุกข์ที่สุดเลยค่ะ